สวัสดีท่านผู้ชม
คนหัวลูกอะไรลาว
ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ
แล้วเมื่อไหร่กึม
วันนี้ผมกากึมนะ
เมื่อไหร่กึมจะเข้า
ไอ้อันนี้อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะ รอเพื่อนมาสักครู่บอสอย่าใจเย็นๆ
รีบรีบ
ใจร้อน การบ้านมีไหม
ไม่
อ้าว
ทำเสร็จในคาบแล้ว
มีแต่กึมมันมีไหม
ไม่มี เราทำเสร็จหมดแล้ว
แน่นะ
แบบ
แน่นะ
เพื่อโคตรช้า โคตรช้า ไวดีกา
แล้วเราก็เล่นเงินก่อนเลย
เออ งั้นเดี๋ยวให้เขาจอยเรา
ก็เข้าใจอะไรไงถูกแล้ว
ไม่จริงๆเราอ่ะเขาจอยเขา
ที่จริงเราต้องจอยเขาทันที
แป๊บนึงแป๊บนึง
ใช่แต่ว่าเขาช้า
เดี๋ยวเราหาเขาก่อน
เล่นในคอมหรือเล่นในโทรศัพท์ดีเพื่อน
เพื่อนเราเล่นอะไรก็ อ๋อเขาอ่ะเล่นในคอม
เออเล่น
แล้วบอสอ่ะ
เราเล่นในโทรศัพท์ดีกว่าเราไม่อยากเล่นในคอม
ก็เล่นในโทรศัพท์ไง นี่ไอเดอะมิด
ฮัลโหล
เฮ้ยเดอะมิด
Oh no.
ไหนอะคือเมื่อไหร่จะเข้าเนี่ย
เอาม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 า
ใช่
เข้าแล้วเข้าแล้วหลุดกลางแมปนะคะเพราะว่า อย่างนั้นแหละ
อ่ามาแล้ว
โอ้โหน่ากลัวแบบเนี้ยแบบนี้น่ากลัวจริง
อืม หน้าปกยังน่ากลัวเลย
กดอันแรกกดอันแรกนะถ้ามันมีขึ้นนะกดอันแรกเล่นเป็นไหม
ไม่เป็นไม่เคยเล่น
เออกดอันแรกเชื่อเชื่อเชื่อเหอะ
ไม่เป็นอะไม่เคยเล่น
โอ้ยผมก็ไม่ค่อยชอบเลยแบบเนี้ย แบบโคตรไม่ชอบเลย
เออ
แต่เพื่อนอ่ะขอมา
เราก็เล่นคนหนูก็เล่นคนเดียวแหละ
โอ้โหน่ากลัวมาก
มันต้องเล่นหลายๆคนเร็วๆกดอันแรกนะถ้ามันมีขึ้นอ่ะ น่ารักอ่ะ
แล้วหนูนั่งอยู่ในห้องคนเดียวเนี่ย
ก ดอะไรนะกึม
No, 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 no.
ฮะ
ให้กดอันแรกใช่ปะ
ใช่ อันแรกอ่ะ
ให้กดอันแรกใช่ปะ
ใช่
กดอันแรกเหรอ
ใช่มันจะขึ้นอ่ะมันจะเป็นให้อันแรก
อู้ยังโดดไม่เสร็จอ่ะ
มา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 
ไหนกึม
อุ้ย พี่บอสอยู่ไหน
ไม่รู้
พี่บอสอยู่ไหน นี่
ไหนอ่ะพิมพ์คำหน่อยพิมพ์คำหน่อยไหนเฮ้ยสวัสดีสวัสดีเพื่อนสวัสดี
นี่นี่คือ คือนี่
เดี๋ยวอยู่นี่
เพื่อนข้างหลังข้างหลังเอ้ยสวัสดี
คือนี่ คือนี่เหรอ
โอเคเดี๋ยวเรากดดูข้างๆมันจะเขียนว่า play อ่ะ
อันนี้เห็นเรายัง
เออเห็น play ไหมคำว่า play อ่ะ
พี่บอสเปลี่ยน skin เหรอหนูว่าคนหนูนึกว่าคนอื่นนะเนี่ย
กดเลยใช่ปะ
มามามาเร็ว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 เห็นไหม
เล่นยังไง
มันเป็นรูปหน้าเราอ่ะ
อ่ะ
กดเพย์เลยใช่ไหมกึม
กด play กด play
เล่นยังไงอ่ะ
play
กดแล้วก็กดจอยเหรอ
อือฮึ
จอยอ่ะ
มันจะเขียนว่ากากิมนะ <laughs>
มันจะเขียนว่าการ
เตรียมตัวกดนะ
เตรียมตัวกดนะ
นี่เราเข้ามาแล้ว
มามามาเข้าสามคนแล้ว งั้นก็สตาร์ทเลยนะ
สตาร์ท เล
No, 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 no.
ย
เฮ้ยกลัว
เรือมาแล้ว
อุ้ยทำไมหน้าจอมืดจัง
มันต้องเป็นปลาสแกนนี่
อ่านใช่มันเป็นเป้าอยู่ อี พี อ่ะ อ่าน
Oh yeah.
มันย้ายไปอีกแมปหนึ่งเหรอ
หลังจากนี้นะครับผมไม่ต่อต่อเลยนะครับน่ากลัวเนาะก็ดูกันไป
กลัว
มันไม่ได้ย้ายมันเป็นเขาทำให้เปิดแบบนั้นน่ะ
สดๆเลยนะครับสดๆร้อนๆ
อันนี้คือ chapter หนึ่งนะ
ผมอาจจะไม่เล่นจบนะครับอาจจะเล่นแบบเหลืออีกสอง
เฮ้ย
อันนี้
ด่านสุดท้ายอะครับ
เราเล่นเป็นอยู่ chapter หนึ่ง
เพราะมันน่ากลัวครับขอร้อง
เฮ้ยมันมืดอ่ะ
ขออภัยด้วยนะผมก็มารีวิวแมปคร่าวๆนะครับว่ามันน่ากลัวมากแค่ไหน
ไม่กด กระโดดไม่ได้
เสียงสะท้อน
เลย
นะครับ เนี่ย
ไปเริ่มกันเลย
นะ
geum กด
เพื่อนข้างหลังอ่ะขยับหน่อยดิขยับหน่อย
ได้ด้วย
ขยับหน่อย
พี่พอขยับหน่อย
ขยับอยู่
อย่ามาแกล้ง
ขยับอยู่
ไปไปไปตามเรามาตามเรามา เห็นเราไหม ทุกคนรีบตามมา
ได้ได้ได้
ตัว
น่ากลัว
เห็น
เร็วๆรีบมาตามมาอยู่ในแสงด้วยกันดิ
พี่พอจะเขา
บอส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 อัดคลิปวิดีโอหน้าจอเป็นไหม
วิ่งเลยนะวิ่งเลยนะ
ขออยากเห็นอยากเห็นหน้าจออ่ะ
มา
อัดอัดวิดีโอให้หน่อยแล้วส่งมาในไลน์ตอนตอนจบนะ อัดไว้เลย
ได้
เอออัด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 ไว้ ส่งมาในไลน์นะ
อัดละ
พอดีว่าเราจะเอามาตัดทำคลิปตัดต่อ วันนี้ก็ตัดกันเล่นกันยาวๆแต่คลิปนี้อาจจะไม่ลงช้าหน่อย
น่ากลัวพี่แล้ว
ตามมาตามมา เราก็กลัวเหมือนกันเนี่ยเราก็เล่นไม่เป็น ตามมาตามมา เฮ้ยทับทิม กับเสียงเครื่องกรองบ้านผม มันเปิดไม่ได้
เนี่ยเครื่องกรองเลย
เปิดไม่ได้ประตูนี้เฮ้ยเปิดได้
อือหือ
อันนี้น่ากลัวโคตรมันจะมีผีโผล่มาตรงนี้แหละ เร็วๆวิ่งเลยนะวิ่ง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  มามามา เร็วเร็วเร็ว เนี่ยเห็นไหม
อือหือ
ตามรอยเลือดไป มาเร็วๆมันเราไม่อยากเจอผีเลยอ่ะ ทุกคน ติดติดกันไว้ติดติดกัน ค่อยๆไป คลิปนี้ตัดยาก น่าจะครึ่งชั่วโมงได้เลย เฮ้ยทับทิมช้าอย่าช้าสิ ทุกคนตามมาเติมเหรอเนี่ยเติมปีกแล้ว ชุดก็เติมเติมเก่งอ่ะ เฮ้ย ตามมาตามมาต่อ
ห้อง
นี่นี่นี่ ระวังนะมันอาจจะมีผีโผล่มา โอ้ แบตจะหมดเดี๋ยวขอชาร์จก่อน เอ้ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆทุกคน มาอยู่รวมกันไว้ แบตหมด โอเค
เดี๋ยวไปนึงเลยก็เลยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆทุกคนให้ไปเอาแบบสำรองก่อน
โอเค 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 เดี๋ยวในคลิปอาจจะได้ยินเสียง ในคลิปอาจจะได้
นี่กลัวกลัว
เวลา นะคะเริ่มใหม่น่ากลัว พี่ geum
เดินต่อเลยไหมเพื่อน
ฮะ ไปไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตอนนี้เราเราปิดไฟห้องอยู่ด้วย
ปิดไฟดิเพื่อนปิดไฟเล่นดิ
เฮ้ยอย่าเพิ่งรับก่อน
มามามาเร็วๆตามมาตามมา ทีมตามมา เร็ว
เฮ้ย
กินกินเดี๋ยวเรานำเอง
โอ้ยพี่บอสโคตรกล้า เข้าไปห้อง
จะเปิดยานพนักงานเป็นเรื่อง
แม่นี้ไว้โทรคุย
เข้าไป
อันนี้ไว้เล่นเกม
เอากุญแจเอากุญแจ ตามมา เอากุญแจแล้วตามมา
เธอได้กุญแจแล้วเหรอได้แล้วได้แล้ว
มามามาแล้วก็ตามมา
ได้แล้ว
ได้แล้วนะ
มันอาจจะมีผีโผล่ออกมากวนก็ได้นะ
ถ้าผีโผล่แล้ววิ่งวิ่งเลย
อื
ย่า
ม เออ
อันนี้มันใช่ผีอันนี้คือ
คือถ้าผีโผล่มันจะเป็นอะไรมันจะเป็นอะไรปะ
มันจะไปแรงนะอีหน้าเราแล้วเราก็ต้องไปเริ่มใหม่
ใจใจใจ
ก็คือต้อง
เราก็จะตกใจ
เร็วๆเนี่ยในนี้มันมีอะไรไหม
และ
ลองเช็คหาของที่เก็บได้ดูบ้าง ไม่มี ไม่มีอะไรงั้นก็ไปเถอะ เร็ว มาเร็ว
พี่บอสโคตรจ้า
ห้องเนี้ย ห้องนี้เปิดไม่ได้
มัน
ที่มา เกาะกันไว้
โรงเรียนนี้โอ้โห
น่ากลัว
คือ แล้วจะมาเล่นแบบนี้ทำไมน่ะ
ไม่อยากเข้าไปในห้องนี้เลยอ่ะ เพื่อนขอมา เร็วๆทับทีมอย่าช้า เดี๋ยวตามคนอื่นไม่ทันวิ่ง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  วิ่งตามรอยเท้าสีแดงไป โอเคโอเค
กุญกุญแจไขอะไรได้
ก็นั่งอยู่นิ่งๆเนี่ย
กุญแจไขแล้วปะ
นี่ห้องนี้ มาทางนี้ ทางนี้หรือเปล่า เอาไปไม่ได้แล้ว แสดงว่ามาทางนี้แหละ
geum ตามตามเรามา
ทำไมเล่นเป็นเหรอ ยังมันไขไม่ได้
นี่ห้องนี้
หาของหรือเปล่า เจอผีแน่นอน
อย่าเพิ่งไป
นี่นี่นี่ห้องนี้ ตรงนี้หรือเปล่า มันลื่นได้หรือเปล่าเนี่ย งั้นตามเรามา วิ่งเลยนะ อ๋อเรารู้ละ
geum แล้วพี่เขาอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงไหนเรารู้ละ ตามมา เร็วๆอยู่ที่สนามบาสเนี่ย ทับทิม วิ่งกดวิ่งดิ กดวิ่งข้างๆอ่ะ
แต่ว่า แต่ว่ามันช้า
อุ้ยมันมีเลือดตรงนี้ด้วย เปิดไม่ได้ อุ้ย ต้องห้องนี้หรือเปล่า อ๋อใช่ใช่ใช่ห้องนี้ นี่มา เออ
กินต้นไม้เลือด
มามามาก่อน เผื่อมีอะไรอยู่ตรงนี้ เฮ้ยมันเป็นรูปผีอ่ะเพื่อน ผี chapter หนึ่งโคตรน่ากลัว
อุ้ยน่ากลัว
เฮ้ย เขาบอกว่า นี่คือต้นซากุระสวยไหม
มันคือต้นผีซากุระ
ผีญี่ปุ่นแน่
ไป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  ตามมาช่วยกันตามมาเร็วๆ เฮ้ย ตกใจหมดเลย
เสียงแหละ
เฮ้ยรู้ทำนายทำเสียง อันนี้ฉันเดินสำรวจไม่เห็น นี่ไอ้บ้านหลังนี้หรือเปล่า บ้านหลังนี้ ไม่อยู่อ่ะ
ส่งไปก่อนไหม
ไม่ไม่ไม่มารีบตามมาเร็ว เฮ้ย อืด อันนี้เสียงโทรศัพท์ กลัว
เขาอยู่ด้วย
มานี่ เปิดได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ต้องเอากุญแจเหรอ
ไม่มีกุญแจนะ
ให้ลองเปิดใช้กุญแจสิ
ไม่ได้อ่ะไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้งั้นก็
ไม่ได้
กลับมาก่อน หรือว่าต้องเอามาเอากุญแจที่ต้นนี้อะ
ไม่มีกุญแจหรอก ไม่มีหรอก
เฮ้ยตรงห้องนี้เอ้ยห้องนี้ไปได้
เข้ม
อะไร
ปิดมือจับลูกเลย
ไปปิดเลยปิดให้หน่อย
ปิดไปไหน เสียงมันยังพูดอยู่เลย
เล็กไง
เป็นห้องน้ำเข้าได้แล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
มาหาของก่อน
พี่ก็ถูกสนุก
มัน
อุ้ยการ์ดอะไรอ่ะ
ไหน อ๋อพื้นเห็นแล้ว มาห้องอื่นห้องนี้ไม่มีอะไร ห้องนี้หรือเปล่า
อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ย ออกมาข้างนอกดิ
บอกมาแล้ว
นี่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 ข้างหลัง หามามา นี่นี่นี่เปิด เฮ้ย ขอให้ไม่มีผีเถอะ บอสนำหน้า ทับทิมรีบเข้ามา ให้ มาเร็วๆ
เอาวางเสียวางสายก่อน
บอสไปฝั่งนี้ เดี๋ยวเราไปฝั่งทับทิม
ให้กับ
ให้กำให้กำหยุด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  ไปด้วยกัน
รอรอรอ
รอรอรอ
โอเค โอเค ถ้าพิมพ์วางสายไปแล้วเพราะว่าพิมพ์มาอยู่ข้างเรา
อืม
เปิด ประตูนี้เปิดได้อีกประตูนึงอะ
โอ้เก้าอี้หล่นนะ
เรามาห้องนี้ก่อน
คุณครูอยู่ไหน
อ๋อเขาบอกห้องนี้มีคีย์
คีย์การ์ดเหรอ
อืม ต้องหากุญแจในห้องนี้ อีกห้องหนึ่งน่าจะมีผี นี่ไง กุญแจเจอแล้ว
เย้
หยิบไปคนละแท่ง
ยังหยิบไม่ได้อันนี้ได้แล้ว
มาไปไปเฮ้ย
ลุงผีมา
เฮ้ย เพื่อน
ฮะน่ากลัวเอ้ย
ไม่เอาเราไม่อยากตายตายแล้วมัน อุ้ยมันไปแล้ว
ลืมเห็นอะไรเมื่อกี้ไหม
เห็นดิ
เห็นรอด้วยรอรอรอ
เฮ้ยไม่เราไม่อยากไปอีกห้องนึงเลย
รอด้วยเลยรอด้วยรอด้วยรอด้วย
อ่ะไปหาทับทิมก่อน
รอด้วย
มาหาแล้วมาหาแล้ว มาเร็วๆรีบไป
ออกไปก่อนเถอะ
ไม่อยากอยู่ในนี้แล้ว ใครก็ได้ไปสำรวจอีกห้องนึงไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่ไป
เอาโอเคโอเคปาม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 า
ออกจากโรงเรียนนี้เหรอแบบเมื่อกี้แบบ
geum
มันก็เล่นเกมผีอยู่
ฮัลโหล
อะไรเพื่อน
เมื่อกี้หมิง
เปิด เปิดประตูได้ไหม
ไม่ได้หรือจะเป็นประตูหรือว่าจะเป็นกุญแจของประตูอันนั้น
เหลืออีกประตูนึง
หรือจะเป็น
ต้องไปอีกห้องนึงไง
วีไม่เอาแล้ว
มันมี อีกห้องนึงรีบตามมาเร็ว
ไม่เอาแล้ว
อย่าปอดแหก อย่าปอดแหก
เห็นเมื่อกี้หรือยังล่ะ
ไม่เห็นนะ ไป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  มาดูเร็ว จะไปกลัวมันทำไม บอสนำหน้า เอาหน้า
มาม่าไปเลยพี่บ้า
นี่ห้องนี้ เฮ้ยหันหลังทำไมเดี๋ยวมันก็มากัดหลังหรอก เร็วๆห้องนี้ ห้องนี้ เข้าไปนำหน้านำหน้า ให้ก้มหน้าไว้ทุกคน
ไม่มีอะไร
เพื่อน เฮ้ยขึ้นไปข้างบนก่อน อุ้ยมันอาจจะผีอาจจะมาโผล่จาก
อุ้ยเพื่อนมีประตู
ไปไหม เฮ้ยนายนำหน้าดิ เพื่อนนายต้องนำหน้าเดี๋ยวเราอยู่ตรงกลางทับทิมอยู่ข้างหลัง เร็วๆรีบตามมาติดๆเพื่อน
ไป
เออมันต้องใช้ประตู
มันไขไม่ได้
กุญแจ
ไขได้
เปิดแล้วเราเปิดแล้ว
ไม่เอา
กดเปิดประตูเลยเฮ้ย ไปดิ บอสนำบอสน
ไปวัด พี่วัด
ไม่
ำ
นะ
ไม่
บอสนำอย่าอย่าบอสเพื่อนเอาให้ค่าขนมมา
ตัวเองเป็นคนตัวเองเป็นคนไอ้นี่อ่ะก็นำไปดิ
อ้าเข้าไปแล้ว
ไม่ได้ไม่
เฮ้ยมันหน้าจอดำรีบเข้ามาตามเร็วรีบเข้าตามมาบอสบอสรีบเข้าตามมาเร็ว
เข้ามาแล้ว
เข้ามามันเข้าไม่ได้
มันเข้าไม่ได้
มันเป็นสีดำอย่างนั้นแหละ
วิมาแล้วทะเล
ไม่เราเข้าไม่ได้อะ
หวัดดีเพื่อนก็รออยู่นิ่งๆดี
อะไรอ่ะ เฮ้ยมันน่าจอดำไปหมดเลย
เออมันหน้าจอดำหวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อน
เฮ้ยอะไรอะข้างหลังอะ
นี่ไง
ข้างหน้า
มาไป
รีบเดินไปดิ
มันเหมือนมีคน
อะไรสีแดงๆอ่ะ
ขาวสิ
ฮะ
ขาว
ทำไมเพิ่งเห็น
เพื่อเราเห็นผี
เอาจริงดิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปชาร์จแบตห้องนู้นเลย ไม่ก็เฮ้ย
กลัว
ใช่ผีเหรอ เตรียมเตรียมชาร์จวิ่งนะเตรียมชาร์จนะ
ใช่ดูดิ
อือฮึ
เตรียมวิ่งนะ
กึม
บอสนำหน้าดิ
แดงละแดงละเป็นสีแดง
เฮ้ยมันเป็นผู้หญิง ก้มหน้าอยู่อ่ะมันเป็นผู้หญิงแบบเอา ตาปิดตาอยู่เฮ้ยบอสนำ
บอส
ไอ้บอสนำบอสขอร้อง <laughs> ดีมากเพื่อน <laughs> วิ่งฝ่าไปเลยวิ่งฝ่าไปเลย
หรือว่าจะเป็นคนน่ะ
อ้าหุ้ย เขาหายไปแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยเขาหายไปแล้ว
นี่มาเร็ว เข้าประตูสีแดงดิ อ๋อเข้าไม่ได้ ไปทางนี้ไปทางนี้
น่ากลัวนะ
อืม
ไม่ใช่อีกทางนึง ทางนี้ทางนี้บอสนำบอสนำดี
พี่บอส ไปดิไป
อ๋อมันไปไม่ได้ ห้องสีแดงอะถูกแล้วอ๋อมันเป็นประตู
อือหือ
เฮ้ยเมือง
เฮ้ย เรารอดแล้ว
ยังยังเชื่อดิยังไม่รอดหรอก เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
หนึ่งล้าน
เหมือนเมืองญี่ปุ่นอะน่าจะมีผีซากุระ
มือม้างเหรอ
เฮ้ย มันจะได้วิ่งหนีผีสักที
น่ากลัว
รอชาร์จพลังแป๊บ
ข้างหน้าเลย
เออเตรียมชาร์จเตรียมเตรียมพุ่งเตรียมพุ่งเอาไหมอย่าเพิ่งค่อยๆดูเมืองสำรวจ บอสถ้าบอสตายรู้ไหมมันจะเป็นยังไง
มันจะ
มันจะเป็นรูปหน้าผีอะ
เฮ้ยน่ากลัว
เอาเร็วบอสนำอยู่ๆแล้วมานำได้ไงวะเนี่ย
เราว่าไปเล่นแบบอื่นกันเถอะ
เออ
อ่ะเรานำก็นำวะ
ที่
เร็วๆรีบตามมาสิทับทิม
ก็ทำอยู่อะ
เร็วๆ
อุ้ย
จะกลัวทำไมนักหนาอุ้ยมันเป็น
อุ๊ย
นายเห็นไหมที่ฉันเห็นไหม
เห็นเมื่อกี้คือ
เห็นแล้ว เป็นหน้าผีอ่ะ
เร็วๆรีบมา ตกใจหมดเลย
เฮ้ยตกใจ ไม่เคยตกใจอ่ะ
ทัพทีมระวังนะบอสนำตาดีบอสนำบ้างเรานำมาเยอะละเรานำมาเยอะละ
ไม่ทับทิมยังไม่ได้นำเลย
เออถ้าจ๋าทีมนำ
ไม่เอา ไม่เอาเป็นคน
น้องเรากลัวน้องเรากลัวบอสนำเหอะสลับกันสองคน
งั้นกูก็ไปสิเราก็กลัว
เอองั้นทำไมก็ได้ โอเคครับ อุ้ยหลังหลัง <laughs> หลังหลังระวังหลัง เข้าประตูไปเลย
เอาดิ
เข้าแล้ว อุ้ย
ไม่
อือหือ
อือหือบอสนำบอสนำตาบอสนำแล้ว
ไม่ตายทับทิมน้ำ
ไม่ทับชิมเขาไม่นำ เออเราเราสลับกันสองคนนำอ่ะเรานำอีกรอบนึงนะ เรากลัวมันเป็นเขาวงกต งั้นเดี๋ยวเราไป
อุ้ย
ให้มากับพี่กึมฝั่งนี้บอสก็มาด้วยกันมา ตายก็ตายด้วยกันอุ้ยไม่เอาไม่เอาวัดดวงก่อนขวาขวาร้ายซ้ายดีเอาไปขวา ไปขวาดิ
ไปดิ
ไปขวาไปขวา
ไปเลย ไปดิ
ขวาร้ายซ้ายดีก็ต้องไปขวา
อือหือ
ไปไปต่อ ตาเราตาบอสนำแล้วเราเข้ามาประตูหนึ่งแล้วเร็ว ทางไหน บอกมา
ไปสาย
ซ้ายนะแน่ใจนะว่าไปทางซ้ายอ่ะ
อือหือ
ซ้ายดีซ้ายดี
โอ้กึมน่ากลัว
เฮ้ยมันมีชุดกิโมโนด้วย เพื่อนตรงไปอย่าไปสนใจ ตรงเพื่อนนำดิ ทับทิมทับทิม มันชื่อไม่มีอะไรหรอก ไปฝั่งนี้นะ
จะมาไอ้นั่น
อืม
มาเร็วมาเร็ว
ทำไม
โอ้ไม่น่ารอดว่ะ
เออ
ไม่น่ารอดว่ะเพื่อนไปอีกทางนึง
กึมตากึมแล้วว่าเราไป อุ้ย
เราไม่หนีตายไหมตายไหม
ผี ผี
กึมออกเราออกแบบแล้วนะ
ผี ผี
กึม กึมออกแบบกัน
เราจิ้มมาดูใหม่แล้วแล้วอย่าบอส
ไปแบบอื่น กึมออกแบบกัน
เรามาหาแล้วเรามาหาแล้วไปไหมเอ้ยนายนายนายอยากกะ
ออกแบบออกแบบ ไม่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  ถ้ากึมนำอ่ะเราจะไม่ออก
เข้ามาใหม่
มันน่า
งั้นกึมนำโอเคเขาทิมไปกึมพี่กึมนำ
โอ้โหเมื่อกี้เราเมื่อกี้เราไม่งั้นเราไม่วิ่งหนี ผิดทางผิดทาง
งั้นออกแบบกันเถอะ
มาทางนี้ทางนี้
พี่ตามพี่กึม
แสดงว่าเมื่อกี้เราไปผิดทางเห็นไหมเราบอกแล้วไม่น่ารอด ทางนั้นไปทางนี้ใช่ไหมมาตามมา ไปทางไหนต่อ
ไปทางนี้
แน่ใจนะ
อืม
นะไม่น่ารอด
ทางนี้ถูกแล้ว
อ่าไปทางนั้นเอาบอสอะมาบอสตามมา
กึมไปทางนี้
ไม่ทางนี้ไม่รอด
อ๋ออ๋อยังเป็นชุดกิโมโนอยู่ยังไม่ถึงมาฝั่งนี้อะพิมพ์นี่ไปไหนต่อเนี่ยจำได้แค่นี้แหละอยากจะตายต่อก็ตายเชิญนะไปดิใครนำอ่ะเราอุตส่าห์นำพามาถึงตรงนี้แล้วอุ้ยมันเป็นรูปผีมันแบบตายแล้วมันเป็นรูปผีไง
ไม่ไม่อยากเล่นเกมนี้แล้ว
เออเชื่อเหอะ
เฮ้ยทับทิมเราออกกันไหม
ไม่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 อย่าป๊อตอย่าป๊อตนายขอร้องยูทูบเบอร์เขาเล่นกันหมดแล้วขวาไลท์ไซด์ดีหน่อยบอสบอส
นี่แหละเราก็เล่นเสร็จแล้วไง
บอส บอสบอสมาทางนี้โอเคนะบอสนำไป
ใช่
ไม่เราจะออกแล้วเราจะออกแล้ว
ทางนี้ ถ้าทางนั้นรอดถ้าทางนั้นรอดคือบอสไปเลยบอสไปเลยแล้วเดี๋ยวเราตามไปกันทั้งทีม
ไม่ทางนี้คือทางเดิม
ไม่ใช่บอสบอสมาทางนี้โอเคนะไปทางเนี้ย
ไม่ไม่ไม่
ถ้าบอสรอด
เราจะไม่ไป
เราจะตามไปบอสเชื่อเราเถอะนายนายคือความหวังของพวกเรา <laughs> จะรอให้ผีมาฆ่าตรงนี้ไม่ได้นะ
ไม่
อืม
น้องไม่กลัวกลัวไม่ชอบอ่ะเอ้ยไม่ชอบเกมมานาย
ออกแมปเถอะ
กึมถ้านายกึมถ้านายกลัวออกกันเถอะ
ไม่เอาโอเคขอความกล้าละขอความกล้าหน่อยมาทุกคนไปด้วยกันปะ
นะ
ไปทางนี้
ไป
อ่ะทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่าทาง
ไม่ มันคือทางเดิมมันคือทางเดิม
งั้นบอสนำแต่บอสหันหลังโอเคนะ
ไม่
โอเคนะบอสนำแต่บอสหันหลัง
ไม่ไม่ไม่
งั้นงั้นไปด้วยกันข้างๆกันโอเคนะเรานำทับทิมตาม
ถ้าพิมพ์แต่เราออกกันเถอะ
ไม่ใช่
ข้างๆกัน
ไปตรงนี้ไปทางนี้ไปทาง้นี้
เราอยู่ขางๆกันโอเคนะบอส
ไม่ไปทางนี้จำได้ว่านี้คือ
โอเค
อ่าทางไหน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 
ทางเดิมทางนี้
ทางนี้เหรอโอเคโอเคถ้าบอสมาด้วยกันเออชิดชิดกันไว้อยู่ขอบขอบไว้เพื่อนอยู่ขอบขอบไว้ชิดชิดกันชิดชิดกันดิไปไปค่อยๆไปพี่ไอ้บอสอยู่ข้างหลังทำไมไอ้บอสอยู่ข้างหลังทำไมบอสอยู่ข้างหลังทำไมเราไม่ใช่นำหน้าเราต้องตัวติดกันเออเออเออดีมากดีมากเปิดทางไปด้วยกันดิ
ได้แต่ คุณไปไปเราไปด้วยกัน
เฮ้ยเราไม่น่าไว้
เจ๊เอ
ไม่น่ารอดอ่ะเพื่อนไม่น่ารอดอ่ะกลับดีกว่าทางตันอย่างนั้นอ่ะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันเป็นผีมาจ้าเอนิดนึงอะ
ไม่เล่นแล้ว
ทับทิมออกไปเลยเดี๋ยวเราเล่นกันสองคน
geum ไป
ออกให้หน่อย
โอเคโอเค
ไม่เราจะออกเราจะออกเราจะออกด้วย
ไม่ไม่เพื่อนนายต้องห้ามออกเราต้องอยู่ด้วยกัน
ทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายนะ
ให้น้องออกไม่เพื่อน ไม่เอาอย่าทิ้งเราไว้คนเดียว เอือ
กึม
ก็คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ถ้างั้นกึมก็ออก
มันน่ากลัวจริงๆครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ